วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง สล็อตpg แตกแน่ๆนะคะ ใครที่เข้าไปแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ มาวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่เบส20 บาทนะทุกคน มาดูกันซิว่าวันนี้ จะปังหรือว่าจะพังนะคะ ไปต่อรัวๆเลยจ้ะ ยังไม่มีอะไรให้น่ารักน่ารุ้นนะทุกคน อ่ะ สปีดความเร็วกันหน่อยนะจ๊ะ คือยังไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นอ่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะ จะมาไหม ยังไม่มานะทุกคน ยังไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นเลยอะทุกคน ไม่มีวี่แววว่าจะมา <laughs> หรือว่าวันนี้จะได้กินแห้วนะจ๊ะ ยังไม่มีอะไรเลยทุกคน เอาแล้ว มาแล้วจ้ะ ขอสักทีเถอะ สต็อป หยุดสักที ให้มันได้อย่างนี้สิ ปังไปเลยสิคะ มา free spin ทุกคน หมุนฟรีนะ ได้เพิ่มมา1จ้า เพิ่ม หมุนฟรีอีก2นะทุกคน ที่เป็นรูปภูเขาไฟอ่ะ บวก1บวก2บวก3บวก4ไปเลยจ้า ให้มันได้อย่างนี้สิ บวกอีก2จ้า เบาๆ แต่ไม่บวกเงินให้เลยนะจ๊ะ <laughs> ยังไม่มาเลยนะทุกคน มาดูสิ อ่ะ ได้144อยู่เลยทุกคน อ่ะ คูณ8ไปแล้วแม่ คูณ9ไปเลยสิคะ คูณ10มาดูกันนะว่าจะคูณอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง โหดอยู่นะ โหดอยู่นะ 11แล้วจ้ะ ได้ฟรีเหรอ ได้ อ๋อ มันไม่มี ถ้ามันเป็นบวก1อ่ะ เราถึงจะได้หมุนฟรีเพิ่มนะทุกคน ก็เหมือนมาเรียนรู้ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะจ๊ะ มาสักที มาสักที สุดยอด แต่ยังไม่ว้าวนะ ขอว้าวอีกสักนิด คูณ14 คูณ20ไปเลยไหม หมุนฟรีเพิ่มจ้า ไปต่อ ไปต่อ ดูยอดรวมข้างล่างขวามือด้านล่างเลยนะทุกคน โอ้ ไปเยอะแล้วนะทุกคน ดูยอดรวมดิ ด้านขวาด้านล่างอ่ะ คือแบบอะไรก่อน แล้วคูณหนักคูณเยอะสุดๆอ่ะ ปังมากทุกคน ฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ คูณ20อ่ะทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือ ยังหมุนยังไม่จบนะ อ่ะ ยังมีต่อ ปังมาก อ่ะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง อย่าหยุดนะ เอาให้หนักไปเลยจ้าวันนี้ อ่ะ ได้หมุนฟรีเพิ่มอีกนะ ไม่จบไม่สิ้นนะจ๊ะ มารอบแรกคือจัดหนักจัดเต็มอะ เหมือนจะรู้นะว่าเราแบบอะไรอาวรณ์มาก ตอนแรกคือดูเหมือนไม่มีความหวังเลยนะทุกคน โห โหดมากจ้า สุดท้ายท้ายสุดทุกคน มา ปัง สุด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  คือที่สุดอะทุกคน มันตื่นเต้นนะ แต่คือมันกำลังอึ้งอยู่ไง คือมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มา เรามาเพิ่มเบสกันสักหน่อยนะ เป็นเบส60นะทุกคน มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ขออีกสักหนึ่ง หยุด สต็อป นี่ เหมือนจะได้ยินด้วย ได้ไหม ได้8ก็ยังดี ไม่ผิดหวังจ้ะ มาดูสิ เปลี่ยนเบสแล้วแบบ มันจะปังกว่ารอบแรกหรือเปล่า เอา ได้บวกเพิ่มอีก2รอบนะทุกคน อ่ะ ได้หมุนฟรีเพิ่มอีกแล้ว ดีว่ะ ถือว่าเขาอะให้เราเยอะอยู่นะ ก็แตกแบบหนักหน่วงอยู่นะวันเนี้ย ก็ไม่ผิดหวังนะ มันก็แล้วแต่วันนะทุกคน ไม่มีเทคนิคอะไรนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยจ้ะ ไม่มีเทคนิคอะไรใดๆทั้งสิ้นจ้า อ่ะ ไปต่อสิ อย่าหยุดเชียว เอ้ย สุดยอดทุกคน ยังไม่ปิดจบนะเนี่ย ยังเหลืออีกตั้ง5รอบเนี่ย คือปาไปเยอะมากเลยว่ะทุกคน ปังมาก คือแทบจะลมจับอะ 3,000 เฮียอะไรก่อน <sighs> คูณหนักหน่วงสุดๆอะ ดูสิ รอบนี้ปังกว่ารอบแรกหรือเปล่า ไปต่อเรื่อยๆ โห ทุกคนมาอีกแล้วจ้ะ คูณ15แม่เจ้า คูณ16อ่ะ คูณ17เฮ้ย ทุกคน หนักหน่วงมาก ยังเหลือหมุนฟรีอีก2นะทุกคน ปังจ้า หนักกว่าครั้งแรกอีกอะ คืออะไรก่อน เขาแตกจริงอะไรจริงนะทุกคน มา ปังมากค่ะ คือแบบ จุกๆไปเลยอะทุกคน ดูยอดลมข้างล่างสิ เสียงหายแล้วหนึ่ง ตื่นเต้นสุด <coughs> รอบนี้คือปังไม่ไหวอะทุกคน คือยอดเงินปาไปหมื่นกว่า หมื่นกว่าเลยนะ คือสุดท้ายท้ายสุดอะ คูณหนักอีกทุกคน คือคูณจัดหนักจัดเต็มมากอะ ปังไม่ไหวค่ะ คือไม่ได้จกตาไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีวิธีโกงวิธีการใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ที่เราเล่นเนี่ยก็คือเป็นเว็บของ 1ufabet นะทุกคน เกมที่เราเลือกเล่นเนี่ยอยู่ในหมวดของสล็อตนะจ๊ะ ปังมากค่ะ ตบมือรัวๆ คือ 14,000 ทุกคน ไม่ใช่น้อยเลยนะ แล้วก็ฝากกันอีกสักรอบนะคะ กับชื่อช่องนะคะ สล็อต pg แตกแน่ๆ แล้วคือแตกจริงทุกคน เว็บ 1ufabet นะ ส่วนลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คอมเมนต์เลยจ้า ใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมาก มาเจอกันรอบหน้านะทุกคน บ๊ายบาย